รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ วิทยาลัยเพาะช่างมทรรัตนโกสินทร์แจ้งเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ
ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาต่อระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาลัยเพาะช่าง เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในหลักสูตรศิลปมหาบัณฑิต สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ โอกาสพิเศษสำหรับผู้ที่มีใจรักในศิลปะและการออกแบบ หลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาความสามารถเชิงสร้างสรรค์ เรียนรู้เชิงลึกทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติ สร้างสรรค์ผลงานและต่อยอดสู่อาชีพในวงการศิลปะ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับนักศึกษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดร.ขวัญรัตน์จินดา โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ มาร่วมสร้างอนาคตทางศิลปะไปด้วยกัน ที่วิทยาลัยเพาะช่าง ชยภัทรทองเสริม นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน